อ่า
เราเข้าสู่กระบวนการ Talent Review
ครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถขอเวลาผู้บริหารได้นานใช่ไหมเพราะนั้นปีหนึ่งเอาครั้งเดียวก็พอเรามา
ครับ ครับ
report ว่ามีใครบ้าง
ครับ
พัฒนาไปถึงไหน
ครับ
แล้วมา report ว่ากลุ่มคนที่ ready now
ครับ
หนึ่งถึงสาม ปีหรือมากกว่า สาม ปีมีใครบ้าง
อ่าโอเค
ก็มา report ปีละครั้ง
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นขับไปสู่กระบวนการ assess ใหม่
เออ
พัฒนาใหม่
ครับ
retain เขาแล้วก็มา report ใหม่
เออครับจากตอนที่แล้วนะครับเราได้รับรู้มาแล้วนะครับว่าเรามี framework ในการพัฒนา Talent อย่างไรบ้างที่เริ่มต้นจาก Business Direction นะครับจน Output ที่เราได้ก็คือ Career Planning นะครับเนี่ยในตอนนี้ครับผมอยากจะเรียนสอบถามพี่วสันต์ครับแล้วเรามีกระบวนการ
ครับ
Talent Management อย่างไรบ้างนะครับมันต้องมีกี่ขั้นตอนแล้วมันจะต้องทำยังไงบ้างครับ
อาจารย์ถามถูกต้องเลยคือองค์กรส่วนใหญ่ทุกๆองค์กรจะมีเรื่องขบวนการบริหารผลงาน
ครับ
Performance Management System นี่องค์กรที่อยากจะทำเรื่อง Talent เขาก็ต้องมีขบวนการในการบริหารคนเก่งหรือ
ครับ
Talent Management System เช่นเดียวกันนะอันนี้ขบวนการตรงนี้โดยส่วนใหญ่นะครับองค์กรส่วนใหญ่เลยเนี่ยประมาณ
ครับ
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะทำปีละครั้ง
อ๋อทำปีละครั้ง
นะ ทำปีละครั้งนะครับมันจะเริ่มต้นตั้งแต่ว่ามันจะมีขบวนการในการสร้างหรือการ
ครับ
develop ตัว profile ของ Talent
ครับ ครับ
นั้นองค์กรมี Business Direction เรียบร้อยแล้วเนี่ยองค์กรต้องเขียนว่า
ครับ
profile แบบไหน
ครับ
ที่จะตอบโจทย์ direction ตัวนั้น
ครับ
profile ตัวนี้จะไม่เหมือนกับ profile ที่จะมาทำผลงานปัจจุบัน
ครับ
แต่ profile ตัวนี้คือ profile ที่จะทำผลงานในอนาคต
อ๋อครับ
เป็น Future Leader Profile
อ่า
เราต้องเราต้องเริ่มกระบวนการสร้างโปรไฟล์หลายๆองค์กรก็จะจ้าง consult บ้างหรือให้ เอช อาร์ ข้างในทำก็จะมี focus group สัมภาษณ์ผู้บริหารสัมภาษณ์คนที่มีผลงานดีเด่นเป็น High Performer แล้วก็มาแกะ
ครับ ครับ ครับ
การมาเป็นโปรไฟล์
ครับ
มี knowledge อะไรประสบการณ์ต้องเคยผ่านอะไร competency ต้องเป็นอะไร
ครับ
attribute ต้องเป็นอะไร
ครับ
สร้างโปรไฟล์นี้ให้เรียบร้อย
เริ่มต้นจากการสร้าง Future Leader Profile ก่อนโอเคครับ
โปรไฟล์ใช่นะครับพอสร้างโปรไฟล์เรียบร้อยหลังจากนั้นเข้าสู่กระบวนการค้นหา
ครับ ครับ
select
ครับ
อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของ Line Manager กับ เอช อาร์ แหละก็ช่วยกันดูเลือกคนในก่อน
ครับ ครับ
ว่ามีคนในคนไหนที่ฟิตกับโปรไฟล์เหล่านี้พร้อมที่จะ
ครับ
groom ต่อได้นะครับหลายๆองค์กรก็ทำ
ครับ
Talent Management โฟกัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนในบางองค์กรก็ทำทั้งคนในและคนนอก
ครับ
ขบวนการก็ไม่เหมือนกันอย่าง Minor เนี่ยที่ผมเคยอยู่มาเนี่ยอันนี้โฟกัสทั้งคนในและคนนอก
ครับครับ
นะครับ คนในเดี๋ยวเราเข้าสู่กระบวนการ groom
ครับ
คนนอกเราบิวเรื่อง networking engagement กับเขาไว้
อ่าครับครับ
อ่าแล้วก็สร้างความสัมพันธ์เขาไว้แต่เรายังไม่ต้อง recruit แต่เรารู้แล้วคนคนนี้เหมาะที่จะทำตำแหน่งนี้ในอนาคตขององค์กรได้แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
เออครับ ครับ
เราก็เข้าสู่กระบวนการ selection
ครับ
ไอ้กระบวนการนี้องค์กรและ เอช อาร์ ก็ทำกันไปทำกันไป
ครับ
พอถึงวันที่จะต้อง present
ครับ
โดยส่วนใหญ่องค์กรจะเรียกว่า talent review
Talent Review
talent review ก็จะทำปีละครั้งในกระบวนการ
ครับ
talent review เนี่ยก็จะบอกว่า list รายชื่อของคนในที่คาดว่าจะเข้าสู่
ครับ
Talent Pool มีใครบ้าง
อ่า
อ่าเราก็จะ present หัวหน้าแต่ละฟังก์ชันงานก็ present ว่ามีใคร
ครับ
match กับโปรไฟล์เพราะอะไรโปรไฟล์ปัจจุบันเป็นยังไง
ครับ ครับ
ทำไมถึง match ในอนาคตได้ก็ present กัน
ครับ
ถ้ามีคนนอกด้วยก็เอา
ครับ
ซี วี ของเขามาดูจาก
อ่า
LinkedIn ดูจากอะไรก็ได้อ่า
อ่าอ่าครับครับครับ
มีอย่างนี้อย่างนี้มาก็คือ present โปรไฟล์
ครับ
นะครับแล้วก็ committee ตรงนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้บริหารระดับสูง ก็จะ ทำการ calibrate challenge และท้ายสุดก็ agree
อ่า
ว่าชื่อไหนบ้างที่เข้าสู่ pool
ครับ
เพื่อที่จะไป manage ต่อ อันนี้เราเรียกว่า talent review
ครับ
พอ talent review เสร็จแล้ว พอชื่อได้เสร็จแล้ว คราวนี้ก็ทำกระบวนการ assess
อ๋อ
คนเหล่านั้น
ประเมิน
ประเมินแล้วประเมินจริง
ครับ
ๆ แล้วจะเป็น สามร้อยหกสิบ องศา
ครับ
หรือจะเข้า assessment center ก็ได้ใช้ข้างนอกทำก็ได้
ครับ ครับ
คราวนี้เราก็จะรู้แล้วว่าจุดแข็งจุดอ่อน gap มีอะไรบ้างไหมนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการพัฒนา
เออ ครับ
อันนี้ เอช อาร์ ก็มอนิเตอร์กันไป
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเข้ารอบใหม่ มานำเสนอใหม่ พอทำ talent review ก็มาอธิบายมา report ว่าโอเคโปรไฟล์ที่วันนั้นเราเลือกกันเป็นแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
เราทำ assessment แล้วเป็นแบบนี้ เพราะนั้นเนี่ย development เป็นแบบนี้
รีวิวรอบสอง
รีวิวรอบที่ สอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็น หนึ่ง ปีผ่านไปนะครับแล้วก็มารีวิวกัน
อ่าครับ
progress เป็นแบบนี้นะ
ครับ
จุดเป้าหมายสุดท้ายในการทำกระบวนการนี้คือ ผู้บริหารหรือองค์กรอยากรู้ว่า readiness ของแต่ละคนใน pool เนี้เป็นอย่างไร
ความพร้อมระดับไหน
ความพร้อมใช่
ครับ
ส่วนใหญ่เขาจะแบ่งเป็นความพร้อม สาม แบบ
ครับ
หนึ่ง ready now แล้ว
อ่าพร้อมเดี๋ยวนี้ละ
สมมุติองค์กรอยากจะไป direction นี้แล้ว มีตำแหน่งที่ต้องไป execute แล้ว
ครับ
นี่คือกลุ่มคนที่ ready now
อ่ากดปุ่มปุ๊บไปได้เลยอ่าโอเคดีนะ
ไปได้กดปุ่มไปได้เลย ก้อนที่สอง ก็คือพร้อม หนึ่งถึงสาม ปี
อ๋อ
อ่าอันนี้นะครับก็
ครับ
ดูว่านี่คือก้อนนี้
ครับ
อีกอีกภายในไม่เกิน สาม ปีทำได้
ครับ
แล้วก็ก้อนสุดท้ายคืออาจจะมากกว่า สาม ปี
เออ
อ่าอันนี้ก็กลุ่มกันไป
ครับ
retain กันไป
ครับ
เนี่ยกระบวนการจะเป็นอย่างนี้ ส่วนใหญ่ก็ทำปีละครั้ง
โอ้ ฟังแล้วเนี่ยเหมือนผมคัดเลือกนางงามเลยนะพี่เหมือนคัดเลือกนางงามเลยนะแบบว่าพอแบบ
เออเออเออใช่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 
Lady Now คือนางงามคนนี้พร้อมแล้วนะครับหน้าตาสวยภาษาได้หุ่นดีกดปุ่มปุ๊บไปประกวดได้เลยนะครับนะเอ่อกลุ่มที่สองคือรอนิดหน่อย
พร้อมไปอินเตอร์แล้ว ใช่ ไปเลยใช่ ตอนนี้หน่อย
หนึ่งถึงสามปี
ต้องกลุ่มต่อ
อ่าต้องกลุ่มต่ออาจจะแบบว่าเติมภาษาอังกฤษเวลาตอบคำถามได้อันนี้หนึ่งสามปีนะไปรีดน้ำหนักหน่อยอันนี้เตรียมพร้อมกลุ่มกลุ่มที่สามคือ
มา ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ยังเลี้ยงไว้เขามีแววนะ
ยัง มีแวว
แต่ยังต้องใช้ระยะไว้อีกพอสมควร
ครับ อ่า อาจจะต้องพัฒนาหลายด้านแต่ว่าคนนี้มีเขาเรียกว่ามีมีแววแล้วมีแววแล้วโอเคแต่เกินสามปีต้องใช้ใช้เวลาในการกลุ่มเกินสามปี
ใช่ เก็บไว้เก็บไว้อ่าเก็บไว้ แต่เกินสามปี ปกติอะครับถ้าองค์กรใหญ่ๆ build successor เขาใช้เวลา สิบ ปี
ว้าวสิบปีเออ
สิบ ปีครับถ้าองค์กรใหญ่นะ สิบ ปี แต่ถ้าองค์กรเล็กๆ ส่วนใหญ่แล้ว สามถึงห้า ปีต้องใช้งานได้แล้ว
ครับ บางคนอาจจะดูแล้วเฮ้ยสิบปีเฮ้ยมันนานจังเลยแต่ถ้าถ้าเปรียบเทียบว่า successor คือผู้จะมาคนที่มา สานต่อธุรกิจเนี่ย
ใช่
นะครับแล้วธุรกิจใหญ่ๆเป็นหลักหลายพันล้านหมื่นล้านเนี่ยสิบปีเนี่ยไม่ไม่ถือว่านานเลยมันคุ้มค่ากับการที่จะ
ใช่ สิบปี ไม่นานไม่นาน ใช่ใช่
พัฒนา successor
ใช่ใช่
นะครับนะโอเคนี่ก็เราได้เห็นนะครับนะในกระบวนการเขาเรียกว่า talent management นะครับที่พี่วสันต์ไล่มาลอง recap เร็วๆอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมครับว่ามีเริ่มต้นจากทำอันดับแรก
อะไรบ้างใช่ไหมครับโอเคเรารู้
ใช่ครับ
framework แล้วเพราะนั้นกระบวนการเนี่ยเริ่มต้นเรา
ครับ
design profile
ครับอ่า design profile ครับ
นะ design profile พอ design profile ได้เราทำ assess
อ่าประเมิน
นะ ประเมินว่ามีใครบ้างที่ใกล้เคียงตรงนี้แล้วพร้อมไปต่อได้
ครับ ครับ ครับ
พอเราประเมินได้แล้วเราก็พัฒนา
ครับ
พัฒนาเขานะครับ พอพัฒนาปุ๊บเรามา report ละเราเข้าสู่กระบวนการ
อ่า
Talent Review
ครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถขอเวลาผู้บริหารได้นานใช่ไหมเพราะนั้นปีหนึ่งเอาครั้งเดียวก็พอเรามา
ครับครับ ครับ
report ว่ามีใครบ้าง
ครับ
พัฒนาไปถึงไหน
ครับ
แล้วมา report ว่ากลุ่มคนที่ ready now
ครับ
หนึ่งถึงสาม ปีหรือมากกว่าสามปีมีใครบ้าง
ครับ อ่า
อ่าก็มา report ปีละครั้งนะครับแล้วหลังจากนั้นขับไปสู่กระบวนการ
โอเค ครับ
assess ใหม่
อ่า
พัฒนาใหม่
ครับ
retain เขาแล้วก็มา report ใหม่
อ่าครับต้องมีกระบวนการเขาเรียกว่า reassess อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า
ถูกต้องถูกต้อง
วันที่เราดูโปรไฟล์เขาณวันนั้นกับผ่านไปอีกหนึ่งปีเอ้ยเขาอาจจะพัฒนาเพิ่มขึ้นหรืออาจจะคนที่เคยเป็นคนที่ใช่กลายเป็นคนที่ไม่ใช่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นะครับนะอ่าเราก็ต้องมาทำการ reassess อีกรอบหนึ่งเพื่อจะพิจารณาว่าคนไหนพร้อมระดับไหน
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับนี่ก็เป็นกระบวนการนะครับ talent management นะครับอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมนะครับลองเอากลับไปเทียบกับ
ใช่
process ปัจจุบันของเราดูนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเราทำขั้นตอนไหนหรือขาดขั้นตอนไหนนะครับไปลองไป
อืม ใช่
checklist ดูนะครับเนาะว่าเออขาดอันไหนบ้างนะครับเราจะพัฒนายังไงนะครับบางท่านอาจจะทำรอบนึงแต่อาจจะไม่มีการ reassess หรือเปล่านะครับหรือว่าคนที่บอก ready now ของเราเนี่ยมัน ready now จริงๆแล้วหรือยังนะครับนะแล้วถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยเนี่ยก็เขียนมาถามพี่วสันต์ได้นะครับเราก็จะสรุปเป็นคำตอบกลับไปให้ทุกท่านครับ
ใช่ ยินดีครับ